ไม่เดียวจะตายอ่ะจังหวะเนี้ย
เดี๋ยวผมไม่มีคนนะ น่าจะไปเกาะแก้วแล้วมั้งพี่
โอ้โห
น่าจะไปเกาะแก้วกันนะหลักทรงนะ
ตาล่ามันบั๊กทำไงพี่เอาตาล่ามาแต่ตาล่าไม่มาเนี่ย
พี่ต้องกดหรือเปล่ากดบนเครื่องก่อนหรือเปล่า
ฮะ
ต้องกดกันก่อนนะกดก่อนลงเครื่องนะ
ใช่
ไม่ของผมมันไม่มาเลยตาล่าหมดไปซื้อแล้วก็ไม่มา
ใช่เหรอพี่กดเลือกตาล่ายัง
เลือกแล้วพี่
พี่เป็นออกจากกลุ่มเพื่อนก่อนพี่ค่อยๆไปกดเอาพี่แล้วมัน ปากพี่ ต้องกดออกก่อนพี่นี่จะได้พี่
ทำอะไรผิดเนี่ย
มาพี่
นี่มานะพี่ข้างหน้านู่น เข้าหัวพี่2 เม็ดติดเฮ้ยฟาร์มาสลากหัวเวอร์
เวอร์
ฟาร์มาสกระตุกหัวได้ไงงงนะ
ลงไปเลย
พี่แล้วมัน แล้วเพื่อนมันอยู่ไหน
มัน
เพื่อน
ไม่มีเพื่อนเพื่อนไม่รักแน่เลย <coughs> ไหนใครมีสกามาผมขอเลขสกาหน่อย
มานี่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 
ไหนครับ พี่
พี่แม่บอกให้
โดดไปมาทำไมล่ะพี่ผมอยู่ข้างหลังเนี่ย
เออนี่เบอร์นี่เบอร์นี่
นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
นี่
เบอร์ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
เอาอะไรพี่
ไปเรียกของก่อนพี่เบอร์สี่หมวก3ไหม
ใช่ใช่ใช่ผมเอาหมวกครับ
ปะ ฟาร์มากระตุกหัวก็มาเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ตานี้ตึงอยู่นะพี่47
ตึงครับตึงไอชุดเมื่อกี้ที่มันชุบคนมาเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ ตึงอยู่พี่
นะครับพี่เบอร์สี่มาเอาหมวก3หมวก3นี่ครับตรงนี้
เป็นพีกเลยบ่
ได้หมดครับ ไปเลย let's go
หรือสิไปโรงงานบ่ โรงงานหอนาฬิกาบ่
ตอนนี้คือผมได้หมดเลยครับพี่นำเลยผู้ที่ชนะด้านในชีวิตรอด
ไปโรงงานไปเฮ้ยมีตัว
นี่มีคน
บักสายเหลืองบักสายเหลือง
อยู่ไหนครับ
หนาเขาเลยนี่ละ
ไหนไหนพี่
เฮ้ยข้างในข้างในข้างใน
นี่ โรงเรียนเนี่ยนี่
เฮ้ยมันเล่นแล้วมันเล่นแล้วไอ้มันเล่นแล้ว
ไปใส่ล่ะ
หน้าผมนี่ นอกบักฮานี่นอก ตายแล้วบอ ฮะวีเอสน้ำ โอ้ยวีเอสสอง
บักสายเหลือง
วีเอสสองกระบอก <laughs> วีเอสของแต่งสองกระบอกเลย
ขอ
อ๋อโอ้ยมีตัวมีตัว
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
มีตัวมีตัว อยู่บ้านใหญ่เลยบ้านใหญ่เลยบ้านใหญ่บ้านกลาง
บ้านบนเลยบ้านบนเลยใช่ไหมครับ
แม่นแม่น
โอเคโอเค
คนพี่
สองตัวเห็นอยู่สองตัวเฮ้ยเฮ้ยอยู่มันมีตัวอันนี้อีก
อยู่ไหนพี่
อยู่บ้านเขียวก็มีอยู่บ้านกลางก็มี บ้านเขียวถึงบ้านกลางเด้อมันมีสองตีเฮาบ่ทันเข้าได้บ่ให้มันเข้ากันก่อน
ได้ครับได้ได้ได้มันพวกเดียวกันหรือเปล่า
แม่นบ่
เฮ้ยเอา
อุ้ย
ฮะ
ดาวก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
สองตี้อะพี่
พี่ไอ้บ้านบนมันลงมาแล้วพี่ตรงนี้อยู่ตรงบันไดเลยพี่ตรงหัวบันไดอ่ะ
สองตี ใช่ใช่
หุยระเบิด
จะมากพี่จะมากเลยพี่จะมากเลยพี่
อ้าว
เวียโดนไปเลยพี่ ระวังระวังตัวพี่ระวังตัวพี่
เฮ้ยมันมีตัวลงหลังระวังนะ
เฮ้ยนี่ไงพี่ตัวผู้หญิงนี่ไงตัวผู้หญิงไงที่มันยืนแอคเมื่อกี้เนี่ย
มันมีตัว
ตรงต้นไม้มีพี่
น็อก
เนี่ยกับผมเนี่ย ฟันยาเลยพี่โอ้เดียวเลย
มันมีตัวไปหาพวกพี่นะ เฮ้ยมีตัวกับผมหนึ่งตัวมาช่วยหน่อย
ผมมาแล้วพี่ผมมาแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เจ็บมากพี่กับน็อก
เฮ้ยพี่ชุบหน่อยพี่
เฮ้ยผมจะตายพี่ผมจะตาย
ชุบหน่อยชุบหน่อยหนึ่งชุบหนึ่งชุบหนึ่ง
ใครได้ช่วยพี่เขาหน่อยช่วยพี่เขาหน่อยผมจะตายแป๊บนึง ไอตัวในบ้านตายยังไงเสื้อสีขาวอ่ะตายแล้วใช่ไหม
ครับแล้วพี่แล้วพี่
ข้างล่างอีกพี่
เฮ้ยนี่ไงตรงบันไดตรงหัวบันไดตรงหัวบันไดหัวบันไดหัวบันไดตัวสุดท้ายแล้ว โอ้ยยิงมันเลย อย่ามันซ้ำเออผมจะตายแล้ว เออ อยู่บันไดเลยพี่หัวบันไดเลยตัวสุดท้ายแล้วนี่ วิ่งพี่วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เจ็บมากเจ็บมากสวย
ดาวพี่
ที่ผมยิงฮิวให้
มาตรงนี้ก็ได้พี่มาตรงนี้ก็ได้มาตรงนี้ก็ได้ผมแอบก่อน โอเคครับ พอแล้วครับพอแล้วครับ
อีกสอง
พี่
ตายสวย
พี่ตาย
เฮ้ยช่วยพี่เขาหน่อย
เฮ้ย มามามาเออตั้งไอ้บอก่อนไอ้บอก่อนไอ้บอไปทางโรงงานทางโรงเก็บเครื่องบิน
เฮ้ยเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเอา
เอาเขาไม่ตั้งไอ้บอไอ้พี่ ไอ้บอสวยสวย
หนีก่อนหนีก่อนไอ้หนีก่อน
นี่จะเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
เจ็บเจ็บเลย
ไอ้หลังไอ้หลัง มันอยู่ข้างบนปะครับ
แมนแมนแมน
เอาไงขึ้นกับผมไหมมันลงมาแล้วพี่มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว อยู่นอกรั้วพี่อยู่นอกรั้วอยู่นอกรั้วนอกรั้วนอกรั้ว
เอาเลยเอาเลย
หัวแตก
เฮ้ยเอาเลย ขวาขวาขวา TOM
ใช่พี่เจอเอ็มพี่
เขาคือบ่เปิดใหม่วะ
เปิดพี่เปิดพี่
อ๋อ
ด้านข้างไอ้ตรงไอ้วอลเหลืองมีพี่
ไป
มากเลยพี่ระวังเลยพี่
โอ้ยเวอร์เวอร์เวอร์แล้วพี่เวอร์แล้วเล่นสคริปต์บ่เนี่ย
ตรงไอ้วอลเหลืองมีนะพี่
เล่น
โอเคครับโอเคครับ
เล่น เล่นสคริปต์คือบาวันบ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ บาวันเลยบาวันก็แตกกันนี่บาวันก็แตกนี่เออเออ โอ้บาวันรอดเว้ย
บอกให้แล้ว
มีเกาะ เอาปกติก็บ่มีเกาะบ่
เก็บเกาะก่อนเลยพี่
มีเกาะบ่
ไม่มีเลยพี่
ไม่เขาส่งพี่เขาส่ง
โอ้มันเล่นวีเอเดนะ
คนวิ่ง
บาเดียดมันเล่นบาเดียดวะนะ คือยาวๆวีเอเดตัวนี้ โอ้
สวย
โอ้
เว้อ
ไอ้บ่แดง
ใจเย็น
ข้างล่างไหม
ใจเย็น <laughs> โอ้เต็มตีเลยเว้ย